เออ ขอเลยนะขอ
เหี้ย
ขออนุญาตเลย ขออนุญาตเลย
โอ๊ย
ขออนุญาตเลยครับ ขออนุญาตเลยนะ
โอ้โห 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 โอ้โห
อยู่ไหนจะนะ อยู่ไหนกันโอมาเหงาจังเลย
อุ๊ย
ROV ศึกคนชนเทพจะมีเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นที่จะมีชีวิตอยู่รอด
พี่จะลองเลือกตัวที่มีลุ้นว่าน่าจะสู้กับเทพได้บ้างอะหมายถึงไม่
หนูก็เหมือนกัน
หมายถึงไม่ตายง่ายๆอ่ะ
อืม
เพราะดูทรงมันน่าจะโดนสปอนที่บ่อเราต้องเอาชีวิตรอดจากบ่อเว้ย
ตัวที่เราจะเข้าไม่ถึงหรือเปล่าพี่
ใช่พี่คิดอย่างนั้นแหละส่วนใหญ่ตัวเทพมันลักษณะนั้นแหละ
พร้อมแล้วนะ โอเคครับวันนี้ผม
อืม
SAYU นะครับ
You what?
<laughs>
วันนี้ผมก็ยึดร่างนี้เป็นการพิเศษใน
เหี้ย
อี พี นี้ ผมบอกเลยว่าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ <laughs> จะหลอนนะบอกเลย คืนนี้นอนมีฝันนะ <laughs> SAYU เสียงแบบโหดจัด โอเคทุกคนก็ยืมโมเดลน้องมาเล่นนะ รับบทเป็น SAYU ที่เจ็ดเปาะบางนะครับ แต่ผมจะโดนหลุมรอบนี้ โอเค และตัวที่ผมจะเล่นนั่นก็คือ
ไปก่อนละ อ่า
<laughs> มาดิ ก็มาดิว่าเจ้ามนุษย์ เป็นแค่มนุษย์กระจอกกระจอกหรืออาจจะต่อกรกับเทพอย่างนั้นหรือ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูบอกเลยว่าแต่ละ อี พี ปกติกูจะแบบมันจะโหด มันจะกว่าจะโหดอ่ะ อี พี นี้ก็ขอต
โหดตั้งแต่ต้นเลย
ึงๆเลยละกันนะครับ ผมจะไล่หวดแม่งตั้งแต่ต้นเกมเลย ผมเจอใครผมใส่หมดเออ
มันพุ่งมาแน่โอ้โหกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วเฮีย
เรียบร้อย
กูไม่อยู่แล้ว
ขอมุมมอง
กูย้ายเลนเลย
ขอมุมมองคนโดนด้วยนะครับ
ย้ายเลนเลยเฮีย
โดนอะไรไปอ่ะเมื่อกี้พี่โดนอะไรไปพี่
ฟิล์มอย่าอย่าถ้ายังรักชีวิตอยู่อย่าน้อง นี่ไง
โอ้โห
บอกอยู่ว่าถ้าเองรักชีวิตอยู่เองอย่าเข้าไป
ผมไม่คิดว่าวงมันจะใหญ่ขนาดนั้นไงพี่เสียใจ
เทพไงน้อง
พี่
มันคือเทพ
พี่บอกแล้ว
โอ้ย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 ตาลายเหี้ยตาลาย
เออสุดยอด
กูโดนจับกฎข้อเดียวคือต้องห้ามโดนคุณเอ็กจับ
ได้
เออ ขอเลยนะ ขอ
เหี้ย
ขออนุญาตเลย ขออนุญาตเลย
โอ๊ย
ขออนุญาตเลยครับ ขออนุญาตเลยนะ
โอ้โห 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 โอ้โห
อยู่ไหนจะนะ อยู่ไหนกัน โอมาเหงาจังเล
อุ๊ย
ย
อ่านใจพี่ย่าได้
ไอ้เหี้ย
<laughs>
มึงตายไม่ถูกหรอก กูบอกเลยนะว่ากูระแวงคุณเอ็กตัวเดียวที่จะเล่นกูได้ ปัง
โอ้โหไอ้เหี้ย
กดเลขสามไม่ทันนะกดเลขสามไม่ทันเลย นี่ระวังพี่
มึงจะทำอะไรกูไอ้เหี้ยเอ้าไอ้เหี้ยนี่นี่ไอ้
หมุนหมุ
โอ้โห
น หมุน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 
เฮ้ย
หมุน
ไอ้เหี้ย
หมุน
โอ้โหไอ้เหี้ยสายุมายิงเร็วสายุมายิงเร็วพี่พี่
หมุน หมุนหมุน หมุน
ตายไปแล้วพี
ตามมันอยู่
หมุน ห่มุน
หนูตายไปแล้ว
โอ
หมุน
้
หมุน
ไอ้เหี้ยนี่
หมุน หมุนหมุนหมุน
ไอ้ หมุนมันใหญ่กว่าวงอีกไอ้
อะไรเพื่อน
โอ้โหไปโดนซายุอีกไอ้ โอ้โหไอ้เหี้ยใครจะ เอ้กูยอมไอ้เซ่
เฮ้ยทำไมมึงไม่ตายวะ
เว้นให้กูแป๊บหนึ่งได้ไหม
คุณแอ๊กทำอะไรจะเข้ามาทำไม
โอ้โห ไอ้เหี้ยทำอะไรไม่ได้
เฮ้ยผมไม่ตาย ผมไม่ตาย
คุณฟิล์มมีแค่เองนั่นแหละที่ปาดไกลพอที่จะทำมาได้อะ
รอ damage ก่อนพี่
คุณแอ๊กคุณแอ๊กคุณแอ
ไอ้ที่ระยะทุบมันไก๊ลอะ
กคุณแอ๊ก กูฆ่าผู้สร้างก่อนเลยรอบนี้ก็เราเป็นเทพที่เรียกได้ว่าเดินได้ชิลมากนะครับไม่ต้องกลัวตัวเองตาย
สายุมีคนไปหา
อายุเห็นแล้วพี่
สายุน่าจะเดินหน้าดาร์กสายุโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ใช่หน้าดาร์กแล้วไอ้หน้าปี
ไม่จบใช่ไหมคุณแอ๊ก
โอ้โฮ
จบไม่ได้
ชอบจับดีนักคิดถึงเพื่อนที่อยู่ในป้อมนั้น
เรียบร้อย
คุณเอ็กซ์หนีเร็ว
เด็กบอกขอเดือดเดือด จัดให้แบบ
นี่ไงพี่โดนหมุนติ้วๆเลย
นี่ไงจริงๆเสร็จก็ตายอ่ะเห็นไหม
โอ๊ย
ดู
สายุ จ้า กูพุ่งได้กูพุ่งรอดไป
โอเคโอเคครับเดี๋ยวเราจะฟาร์มอยู่แถวป่าเราไปก่อนนะทุกคนเพื่อให้เขาได้ตั้งหลัก
ป่าป่าแล้วก็คุณเอ็กซ์อย่าเข้าไปนะ
ไม่เชื่อครับ อย่าไปเชื่อ อยู่แถวนี้แหละ
อย่าไปเชื่อ
จริงครับพี่
มันไม่ใช่ป่ามันหรอกป่าเรานี่แหละ
ถ้านายไม่เชื่อเราเราก็แค่เสียใจ
ฟิล์มฟิล์มโอ้โห สายุสายุอย่าไปอย่าไปมันอันตราย
สายุตามพี่ชนะสายุตามพี่ชนะ
แต่
อย่าตามพี่สายุเราต้องแบ่งกันไปเราต้องเหลือคนที่รอดไว้สายุ
ไม่อยู่เลนล่างพี่
อยู่ไหนกัน
เราต้องแบ่งกันทำหน้าที่สายุพี่พยายามทำอยู่
เราเหลือรอดไปแล้วทำอะไรได้อะพี่
ตี dark ก่อนครับ <laughs> เลือด dark รถ
โอ้โหแม่งโคตร
<laughs>
โอ้ย
คิดถึงเธอทุกวินาที
สวยคุณเอ็กซ์อย่างน้อยได้ดักไป
อุ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยตายหมดเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยใครจะฆ่ามันได้ถามจริงไอ้เหี้ย
มีเยอะแยะ
เย้
โอ้โห
ตัวแก้เป็นร้อย
เหี้ย โอ้กู กูต่อให้อะไรนะ
ทำ ทำไมเวลาเทลเห็นกูต้องวิ่งหนีอะ
เผลอๆลากไปลากมาตายเอง
เอาโทษโทษพี่พี่จะเคลียร์คลิปทุกกา
เออ
โอ้ยโทษไม่คือจะ
ยิงไม่เข้าเลยอ่ะของพิทยุอ่ะยิงเข้าไปกระปิ๊กนึงอ่ะอุ้ย
ไอ้เหี้ยมันฟิล์มตายแถวไหนวะน้องติ๊กให้หน่อยดิ
ตรงกลางพี่พี่อย่าระวังพี่ข้างบนอ่ะเฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
โคตรไกลเลยเอาเทลไม่ได้อยู่ไกลอยู่ในพุ่มนี้เหรอ
<laughs>
สายเยอะทำไมไม่ top form เลยอ่ะ
โอ้ หามาได้
ไปแล้วคุณเอ็กซ์ไปแล้วมันมาแล้ว
<laughs> พี่เอกสู้ๆพี่เอก
มันมาแล้วคุณเอ็กซ์หนีแล้ว
ไปไหน จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน
ก็เกิดเอาไม่อยู่ปะเนี่ย
จะหนีไปไหน
ร้อย ก็เกิดเอาไม่อยู่
ก็เกิดก็ไม่ได้เกิด ไอตัว
เหี้ย
ไอตัวเนี้ยมันจับยากไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยมันจับยากสุดเลยไอหลาด
อ่า ไอ้เหี้ยเรียกชีวิตเลยกา ง
ไอหลาดน้อยหลาดน้อยมันนี่เทพมันก็คือเทพนั่นแหละเพื่อนต่อให้กูมาอยู่จอมันก็เทพ
โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้ซัด
เขาโกหกป่ะพี่เขาโกหก
ตายโย
เขาโกหกพี่
ว่าไงพี
เออ่ พี่กำลังไปหา
หนูขอเก็บเงินก่อนได้ไหมล่ะ
ได้ก็เก็บไปดีพี่ว่าอะไร
กดหนึ่งสายุอยากมีชีวิตแล้วกดหนึ่ง
พี่ไม่ได้ว่าอะไรเราดิ
สายุกดหนึ่งมันเป็นอมตะกับต้านสถานะ
ตายเยอะ
กดหนึ่งไว้สายุกดหนึ่งไว้
ตายเยอะ
หนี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 
กดหนึ่งได้ทุกครั้งที่กดสายุกดหนึ่งได้ทุกครั้งที่กดสายุ
ได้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  พี่ชนะพี่
ทุ่ม
กดหนึ่งได้อะ
ติดหินนะพี่
อุ้ยโอ้โห
บุ้ม
สายุ
ว่าไงพี
ว่า
่
รถ
ไงชนะ
ไอ้เหี้ย
ว่าไงเพื่อน
ป้อมแตกไอ้
ว่าไง
ป้อมแตกไอ้เหี้ย
มึงจะต่อกรกับเทพอีกไหมกูถามแค่นี้เลย
เทพกะลัว
ฮะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
กูพูดว่าอะไรนะ
เฮ้ยไอ้สัส
มึงพูดอะไรนะ
ไอ้เหี้ยไกลอย่างวะไอ้เหี้ยไกลเกินอ่ะไอ้เหี้ย
ฮะ
ไปแล้วไม่อยู่เลย
กูพูดอะไรนะ ไปไหน ไปไหน
สยุ
เฮ้ย
กำลังจะพูดเลย กดหนึ่งวิ่งมันไกลมากสายุมันไกลมาก ไอ้เหี้ยโคตรไกล
ไหนเนาะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวก็หัวแตกสายุไม่ปลอดภัยระยะนั้นนะขนาดในบ่อไม่ปลอดภัยเลย
พี่ ชนะช่วยด้วย
ปลอดภัยปลอดภัยพี่กลับบ้านมาแล้วพี่วาร์ปกลับบ้านมาแล้ว
ไหนเช็คกดสองเช็คดิเพื่อนถึงไหน
ฮะ ก่อนแล้วเนี่ยเปี้ยงเปี้ยง
กด เชื่อสายุเชื่อป่ะเชื่อป่ะ
เปี้ยง
ไม่เชื่อนี่ไง
<laughs> ใครจะก็จะจับโอ้ยพี่
โอ้
โทษโทษโทษจะจะเคลียร์คลิปด้านซ้ายจะเคลียร์คลิปตรงนี้ พี่พี่เอาบัฟผมไปไหน
คุณเอก
ผมบอกแล้วครับว่าครั้งนี้มันจะไร้ความปราณีการปณีประนอมมันจะไม่เกิดขึ้น
คุณฟิล์มน้อง
เนี่ย
น้องระวังน้อง น้อง
อุ้ย กดหนึ่งไม่ทัน
คำเขาเรียกว่าความเป็นห่วงจากทีมไม่สามารถช่วยอะไรกับเขาได้นะครับ น้องระวังพุง นะ
โอ้พี่อ่ะแต่หนูโดนไปสิบแปด เป็นคิวที่สิบเก้าแล้ว
เฮ้ยผมมาแล้วผมมาแล้ว
เลนล่าง เลนล่างเปิดแล้วไม่ได้แล้วอันตรายแล้วนะครับเนี่ยอันตรายนะครับเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่มันเช็คทุกระเบียบเลยว่ะ
อันตรายนี้ครับเนี่ยพี่
ไอ้เหี้ยนี่เช็คทุกระเบียบเลยสัตว์เอ้ย
พี่ พี่ พี่พี่
คุณฟิล์มน้องเช็คคีย์ไว้หน่อยน้อง
พี่ทำตัวเป็นฮีโร่เหรอ
ขอ
พี่ชนะ
พี่
โอ้โห
อติพี่ช่วยอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ทำตัวเป็นฮีโร่เหรอ กลับบ้านยัง
หนูกลับแล้วก็ได้พี่ยาพี่ชนะ
หนีหนีเร็วสายุพี่จะช่วยน้องได้ยังไงดูสภาพพี่เองยังไม่รอดเลย
ไอตัวพี่มันอยู่ไหนวะ อ่ะไอตัว
โอ้โห
ไอตัวพี่มันอยู่ไหน
คิดผิดแล้วกูหนีอย่างนั้นน่ะกูหนีอย่างนี้ไว้เพื่อน
นั่นแหละกูก็ตามมาเรื่อยๆเนี่ย
สายุตามพี่มาตามพี่มาเลยนะ
ได้ได้หนูตามพี่มาอยู่แล้วพี
สายุ่ตามพี่มา
ได้หนูตามพี่มาแล้วพี
ยิง่เลยยิงเลยเออ
ยิงเลยเหรอ
ใช่ <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยตายขนาดแล้วโอ้โห
มึงจะทำอะไร มึงจะทำอะไร โกรธแล้วนะเทพโกรธ
โอ
เทพโก้รธ
ย ไอ้เหี้ย
เทพพิโรธและไอ้เหี้ยเทพโดนหลอยบ้าน เทพโดนลอยบ้านเทพโดนลอยบ้านเทพโดนลอยบ้าน เทพโดนลอยบ้านเทพโดนลอยบ้านแม่งมันจะจับบ้านผมไม่รอแล้ว
ดูมันซุปดีไอ้สัตว์
เทพพิโรธแต่เทพยังไม่อยากจบ
โอ้โหตาย โอ๊ยแป๊บนึงเพื่อนโอ๊ยแป๊บเดียวรู้เออ
พิโรธแค่นั้นแหละ
โอ้โห
โอ้ย
ก็คลิปนี้นะครับผมชนะแบบชิวๆนะครับทุกคนเทพเป็นฝ่ายชนะก็รอดูต่อไปนะครับว่าฝั่งมนุษย์จะตีตื้นมาได้หรือเปล่าใน อี พี ต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าอยากให้ทำเทพตัวไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างแล้วก็ใครอยากไปติดตามช่องซายุและช่องคุณแอ็กลิงก์ช่องแปะแท็กอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน bye bye นะครับ